เจสวัสดีค่ะ วันนี้ปูจะมาแนะนำตัวโฟมล้างหน้าของปูนะคะของ WPS ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปูได้ไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่าโฟมที่มัน มีฟองเล็กน้อย มีฟองเพียงเล็กน้อยแบบเป็นละเอียดละเอียดนะคะ นั่นคือโฟมที่เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดนะคะกับผิวหน้านะปูก็เลยไปหามาแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวเนื้อครีมนะคะ เป็นสีขาวเล็บฉีกเป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมี เม็ดบีดสีแดง มันเป็นเม็ดบีดสีแดงอันนี้เป็นเม็ดอ่อนๆนะคะ เม็ดอ่อนๆมันจะมีนิดเดียว ผสมอยู่น้อยหนึ่งนะคะ เป็นตัววิตามินอ e ค่ะ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า แล้วก็ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกออกได้หมดจดเลย แล้วก็ใครที่คิดว่าโฟมไม่มีฟองนะคะ เวลาล้างหน้ามาแล้วจะหน้าลื่นหน้ามันเลยหน้าแบบเหมือนล้างไม่สะอาดอย่างนี้คิดผิดเลย ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ตัวนี้หน้าล้างออกมาน่าจะไม่แห้งตึงด้วย แล้วก็น่าจะไม่ลื่นด้วยก็คืออยู่ในความพอดีเกิดความสมดุลให้ผิวหน้านะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงช่วยทำให้ผิวหน้าขาวใสกระจ่างใสด้วย เนียบเนียบเนียบ